คุณครูพูดจาเสียดสีลูกศิษย์ถือว่าเป็นการ กระทำผิดวินัยหรือไม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำ พิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อบ 64/2565 มาพูดคุยกันนะครับ ประเด็นเรื่องนี้นะครับก็คือว่า ได้มีการออกคำสั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือน1ขั้น อันเนื่องมาจากว่ากระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง แต่กระทำผิดหลายครั้งนะครับ เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ก็คือว่า คุณครูเนี่ยเป็นผู้ฟ้องคดีนะครับ เพราะว่าโดนคำสั่งลดขั้นเงินเดือนไปนะครับ คุณครูมีมูลถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ศึกษาธิการจังหวัดจึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรง ตามมาตรา 98 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 โดยกระบวนการสอบสวนได้ดำเนินการไปตามขั้นตอน และวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้ และคณะกรรมการก็เห็นว่าตามที่ผู้ฟ้องคดีถูกกล่าวหาทั้ง 3 กรณีนั้นเนี่ยแต่ละกรณีเป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรง แต่ผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้ทำผิดหลายครั้งนะครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาทุกๆการกระทำสมควรลงโทษมากกว่ามาตรฐานความผิด จึงมีมติลงโทษลดขั้นเงินเดือนผู้ฟ้องคดี1ขั้น คำสั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือน1ขั้นอยู่ในระดับโทษขั้นสูงของวินัยไม่ร้ายแรง จึงเป็นการดำเนินการโดยชอบและเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณครูที่เราพูดถึงกรณีนี้เนี่ย ก็เป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ โดย ถูกกล่าวหาถูกร้องเรียนในเรื่องของการกระทำความผิดวินัย พฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายเรื่องนะครับ เช่นไม่อุทิศเวลาให้กับราชการ นอนหลับที่โรงเรียนและที่บ้าน รวมถึงไม่มาปฏิบัติหน้าที่ในวันที่มีการนัดหมาย แล้วก็ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ พูดจาส่อเสียดเสียดสี นักเรียนครูและบุคคลอื่นๆนะครับ นี่คือโทษที่ เขาได้รับ นะครับ แล้วก็มีคำสั่งให้ลดขั้นเงินเดือนนั่นเองนะครับ